สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้แอนก็จะพาเพื่อนๆมาเที่ยวกันที่ Great and Grand Sweet Destination นะคะ เป็นร้านคาเฟ่ไอศครีมและของหวานนะคะ โดยทางร้านก็จะแบ่งโซนบริการเป็น2ส่วนนะคะ ส่วนทางด้านขวามือนี้นะคะ ก็จะเป็นร้านขายขนมและเครื่องดื่มนะคะ ส่วนทางฝั่งซ้ายมือนะคะ ก็คือร้านขายไอศครีมนั่นเองค่ะ ส่วนตรงกลางนี้ก็คือที่ซื้อตั๋วเพื่อเข้าชมเมืองไอศครีมยักษ์นะคะ ซื้อตั๋วเสร็จแล้วเราก็ไปชมบรรยากาศด้านในกันเลยค่ะ
โอ้โห ท้องฟ้าอย่างโหดอะเจ๊
เป็นไงฟ้ามืดใช่ไหมดูดิ
ใช่
โอ้เสียใจวันนี้ฟ้าไม่สวย
ท้องฟ้าอย่างโหดอะ
เพื่อนๆวันที่แอนมานะคะ บรรยากาศก็จะมืดครึ้มหน่อยนะคะ มีฝนตกปรอยๆด้วย ตกๆหยุดๆนะคะ ถ่ายรูปออกมาก็จะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เลยนะคะ เวลาถ่ายรูปนะคะก็คือต้องวิ่งหลบฝนไปด้วยนะคะ คอนเซปต์ของร้านนะคะก็คือเมืองไอศครีมยักษ์นั่นเองค่ะ ที่ได้ถูกเนรมิตพื้นที่ให้เหมือนเมืองแห่งจินตนาการนะคะ ที่เต็มไปด้วยบรรดาของหวานต่างๆนะคะ ทั้งไอศครีม ขนมเค้ก บ้านขนมปังนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างภายในนี้นะคะ ก็จะหลากสีสันดีไซน์สวยงามละลานตาเลยนะคะ เหมือนกับหลุดไปในดินแดนมหัศจรรย์ก็ว่าได้เลยค่ะ
Moments and my heart feels like new. You've been a big surprise. My soul now feels alive. And now I know the thrill to fall. Now I know the thrill to fall. And now I know the thrill to
หลังจากเดินถ่ายรูปเล่นกันเสร็จแล้วนะคะ เราก็มาหาของหวานกินกันนะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็นบรรยากาศภายในร้านของร้านขนมและเครื่องดื่มนะคะ
My soul now feels alive. And now I know the thrill to fall in love.
นี่ก็จะเป็นเมนูเครื่องดื่มและของหวานของทางร้านนะคะ ดูน่ากินน่าอร่อยมากๆเลยค่ะ เมนูที่เราสั่งมาวันนี้นะคะ ก็จะมีนมเย็นนะคะ แล้วก็ มัทฉะเย็นนะคะ อร่อยหวานมันมากๆเลยนะคะ แต่โดยส่วนตัวสำหรับแอนแอนว่ามันหวานไปนะคะ เดี๋ยวแอนขอตัวไปถ่ายรูปเล่นต่อก่อนนะคะเพื่อนๆ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
Finally feeling free. All of what I dreamt.